สวัสดีจ้าเจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะจ้า มาพ้อเจอกันก็ต้องมีแนวดีๆมาบอกกันอีกคือกันนะจ้าพี่น้องเฮ็ดจั่งใดที่จะทำให้ช่องเราเปิดการมองเห็นหรือว่าเพื่อนๆเข้ามาติดตามเรานะพี่น้อง สิ่งที่เจี๊ยบทำก็เอามาบอกต่อพี่น้องนำกันนะจ้าจะได้ประสบความสำเร็จไปนำกันนะจ้าพี่น้อง อันแรกเนาะเจี๊ยบจะแนะนำให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปของเพื่อนนะจ๊ะพี่น้อง พยายามเบิ่งคลิปของเพื่อนให้จบคลิปนะจ๊ะพี่น้อง เพื่อการปฎิสัมพันธ์ที่ดี ต่อมาเราก็ไปคอมเมนต์จ้ะพี่น้อง คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์นะจ๊ะพี่น้องบ่ใช้คำหยาบคายหรือว่าคำต้องห้ามนะจ๊ะพี่น้อง ไปกดไลก์จ้า ไปกดไลก์ให้เพื่อนๆ ไปกดแชร์คลิปให้เพื่อนๆได้เด้อจ้ะพี่น้องบ่เป็นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วเราจั่งค่อยมากดติดตามให้เพื่อนๆเด้อจ้ะ พี่น้องลองไปทำกันเด้อจ้ะ เพราะว่าสิ่งที่เอามาก็เป็นเกี่ยวกับการปฎิสัมพันธ์กับเพื่อนๆที่ดีเด้อจ้ะ เราอย่าเฮ็ด เราอยากได้แบบใดกับเพื่อนมา เราก็ต้องไปเฮ็ดแบบนั้นกลับคืนไปให้เพื่อนคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง ขอให้ทุกๆคนผ่านกฎเกณฑ์โฆษณากันเร็วๆเด้อจ้า สู้ๆไว้นำกันเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ